จะไปไหว้ปู่กับย่าของผม แต่ว่าเป็นพ่อแม่ของพ่อแหวง โอ้ยหิวข้าวแล้วรถติดหิวข้าวแล้ว เอาไงดีอะ
ร้อนไหม
วางข้าวเหนียวน่าเกลียดมากเอาขึ้นมา
พี่หวังข้าวเหนียวเอาเชิญท่านประธานก่อนเลยครับ
โอ้โห เพิ่งเห็นท่านประธานคะกางเกงเป็นไงคะ เดี๋ยวจะให้ไปเลือกปลานะคะ เพราะว่าคุณแม่ต้องกินข้าว
อันนี้ปลาหมอตัวใหญ่มากเลยเนาะเรานะฮะ
น้ำปลาร้าแม่ทองนาคมาถึงนี่เลยโอ้ตามอีกสักจานหน่อย โอ้
เอาเอาห้องไม่มีแอร์อีก โอ้ยไม่ใหญ่ห้องนาคนี่ก็ได้ อ้าวเฮหน่อยนะหนึ่งสองสามเฮ
เย้
โอ้โหพ่อใหญ่แสวงพ่อใหญ่แสวง
คณะทัวร์ออกเดินทางแล้วนะคะ ไปไหนคะคุณพ่อแหวง
ไปโคราชครับ
โคราชเป็นบ้านไผ่อะ
ไปใสเหรอโคราชไปใส
โคราชไปบ้านตะแหวง
บ้านตะแหวงซื้อบ้านหยางบ้านเจ้า
เออ บ้านน้องกบ
บ้านหนองกบไปบ้านแม่ใหญ่ท้องนาคบอไปบ้านแม่ใหญ่ท้องนาคบอ
อำเภอประทายอำเภอประทาย ไปกินข้าวบ้านประทาย
อ๋อ
อ๋อไปกินข้าวไก่แท้
ข้าวบ้านประทาย
กินข้าวขนมจีน
เออ
อ๋อ
บ้านแม่ใหญ่ท้องนาค เขาจะไปบ้านแม่ใหญ่ท้องนาคด้วยบ้านหนองกบด้วยบ้านเขาห่างกันแค่ไม่ถึงกิโลเนาะ
สามสี่เส้นเอง
มันมีคลอง บ้านน้องอยู่ฝั่งกระโน้นบ้านพี่อยู่ฝั่งกันนี้เขามีคลองละลมกั้นอยู่ตรงกลางสืบเนื่องจากที่พ่อแหวงเขาฝันฝันว่าไงนะ
แม่ไปหา
อ่า
แม่ไปหาอยู่ที่บ้านลาดเนี่ย
ครับ
ก็เลยบอกหวยด้วย
งวดนั้นนะนะ
บอกหวยเก้าสองก็ซื้อ
อ่า
ซื้อถูกเลย
เออ
ถูกสองใบ
โอ้
เออจะไปไหว้ปู่กับย่าของผม แต่ว่าเป็นพ่อแม่ของพ่อแหวง แต่ว่าปู่ย่าก็ตายไปกี่ปีแล้วพ่อตายไปนานแล้วนะ
โอ้ตายไปนานแล้ว
อ่าวันนี้ก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาของตาแหวงแล้วนะคะ ได้ไปสักทีฝันมาสามเดือนแล้วใช่ไหมพ่อ
สามสี่เดือนแล้ว
ฝันมานานแล้ว
อ่าแล้วมี แล้วมีใครถูกหวยไหมเนี่ยรถตู้พ่อใส่แสวงอ่ะ เฮ้ยไอ้แพะไอ้ภาพถูกป่ะ
ไม่ถูก ซื้อเจ็ดสอง
จริงๆถ้าหาในเป๋าตังมีน่ะ
กำภูรวย
ถูกอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเข้าไปหาแล้วมันไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงแว่วแววเสียงแว่วแวว
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ได้ออกเลยครับวันนี้ขอบคุณพี่
เฮ้ยพี่สำเร็จ พี่สำเร็จพี่ทิ้งสวนเหรออ้าวแล้วยังไงอ่ะฮะ
ตอนนี้ฝากไอ้มี่กับม่อมไว้ก่อนครับ
ไอ้ผีไก่มอม
ใช่ครับ
รับผิดชอบสวน
เรา
มันคิดว่ามันจะอยู่บ้านไหมสองตัวเนี่ย
จะต้องโทรไปถาม
โทรหาใคร
ไอ้มี่กับไอ้ม่อม
โทรหา
อันนี้
เอาจริงๆก็คือฝากพี่เหม่งไว้ใช่ไหม
ครับฝากพี่เมย์
อ่าพี่เหม่งพี่วิพี่โนขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆนะฮะที่วันนี้ขออนุญาต พาคณะพ่อแสวงแม่ทองนาคนะครับกลับไปเยี่ยมบ้านจะน่าจะเป็นสิบปี
จะกล่าวสาธก
ไม่ได้ไป
ยกเป็นบทกลอนลำนำสุนทรให้ท่านได้รู้ ประวัติเป็นมาลูกขอเชิดชูโคราชคงอยู่ด้วยวีรกรรม เออ ของแม่ย่าโมสตรีลือเรื่องคู่บ้านคู่เมืองให้คนจดจำ
ฝาก ลูกหลานไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับของแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะถึงจะออกมาเที่ยวก็
ฝากเอ็นดู
ยังตอบคำถาม เอฟ ซี รับออเดอร์ได้อยู่
ได้อยู่ครับ <laughs> ได้อยู่ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหม
อย่าหลับนะ
มีวันหยุดเปล่า บุรีเหรอเนี่ย เอาเอาหาวนอนเหรอเนี่ยหาวนอนเหรอ
นี่ก็ซื้อไหม
นะ
โอ้โหรถค่อนข้างติดนะเนี่ย
โอ้หิวข้าวแล้วรถติดหิวข้าวแล้วเอาไงดีอะติดมากเหลือเกินเนี่ยเลยเวลาโอ้โหตายแล้ว ฮะ
ดูสิติดแบบ
มีอะไรกินแม่พวกเรา
โอ้
ว้าว
พี่สำเรน
เออโอ้โห อ่าพ่อใหญ่แหวงเฮ้ามีเข่ากินระบาดที่นี่ โอ้ อันนี้น้ำพริกเผา น้ำพริกเผา อันนี้แจ่วบองดิบเออเอานี่ข้าวเหนียวพ่อใหญ่แหวง โอ้อันนี้แจ่วบองสุก อันนี้แหนมว้าวนี่แหนมหมูแหนมเนื้อนี่
อืม
อ่ะ อันนี้ติดเท่าไหร่ก็ติดไปนะโซเฟอร์นะ ขอกินข้าวก่อนนะเอาไหมเอาไหมใครจะเอาบ้าง เอาเออเอาแหนมหรือเอาอะไรลูก
โอ้ เอาเหนียม
เอาแหนมว่าสั้นโอ้ เอาแหนมหมูหรือแหนมเนื้อ แหนมหมูสีอะไรวะสีแดงนะ อ้าวแล้วก็ข้าวเหนียวมียังลูกอ้าวข้าวเหนียว เออ โอ้ยนี่แจ่วบอง ขอขอจิ้มแจ่วบองอืมมีทั้งสุกทั้งดิบนะฮะ
เห็นมีหมูทอดเนื้อทอดอยู่เมื่อกี้อะ
เออ อือหือหอมอ่ะแจ่วบองอืม อืม
หมูหรือเนื้อพ่อหมูหมู
อืม
แม่กินได้ไหมหมู
อืม อืม อืมจะติดก็ไม่เป็นไรนะนะ
เออรถติดมากเลย
ติดก็ไม่เป็นไรนะ
ว่า
ตามสบายครับ
อ่า
แต่ว่ากลิ่นปลาร้าบองอะค่ะหอมมากเลยพี่สำราญ
หอมหอม
<laughs> หิวไหม
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยโถ โอ้มียอดกระถินด้วยนะข้างล่างอะ
โอ้ย
เอาว่าของเดี๋ยวพี่สายลงไปเอาให้
ปะโถ ปานันบอก รถมัน รถติดขนาดเก็บกระถินได้อ่ะโอ้ยอะไรกันนักหนาในประเทศไทยโอ้ย
ข้าวเหนียวร้อนไหมนะ
แล้วดูนะ
ฮะ
ข้าวเหนียวร้อนไหม
ฮะ
ข้าวเหนียว วาง
ไหนมีที่วาง
วางข้าวเหนียวน่าเกลียดมากเอาขึ้นมา
ที่วางข้าวเหนียว
โอ้ย
อ้าวจะบองแล้ว มีไก่มีไก่ยงไก่ย่างโอ้มีปลาหลดโอ้ยเอาละครับท่านผู้ชมครับมีปลาหลดมีไก่ย่างฮะ
เนี่ยบักเสีย
อืม เอาเชิญท่านประธานก่อนเลยครับ
โอ้โห เพิ่งเห็นท่านประธาน เป็นไง คะกางเกงเป็นไงคะ
โอ
กางเกงหล่อกาง้เกงหล่อโอ้
ย
โอ้ยมีโอยด้วย
โอ้โอ้อย่าเซ่อย่าเซ่อย่าโอ้ยแม่เดี๋ยวคนรู้ว่าเข่าเด้ เดี๋ยวคนจะรู้ว่าแก่นะ
อ้าวคุณแม่ทองนาค
โอ้ยคุณยายตรงหน้าคล่องแคล่วมาก
โอ้
ลงรถคล่องแคล่วมาก
ยสวย
นั่งร้านไหน
อ่าไปเลือกปลาเลยค่ะ เดี๋ยวจะให้ไปเลือกปลานะคะเพราะว่าคุณแม่ต้องกินข้าวบ่ายสาม
กินปลาหลอดก็ได้กินปลาอันนี้ปลาอะไรเนี่ย
ปลาหมอ
อันนี้ปลาหมอตัวใหญ่มากเลยเนาะ
เอออันนี้หมอ
อันนี้ปลาขาวปลาตะเพียนอยากกินปลาอะไรคะ คุณนายทองนาคคะ เอาปลาไม่มีก้างว่ะปลาอะไรไม่มีก้าง
เอาปลาช่อนก็ได้อันนั้นอันนั้นปลานิล
ปลาช่อนปลาหลอด
เอาปลาช่อนกับปลาหลด
ช่อนก็ปลารถ
อุ้ยอันนั้นล่ะอันนั้นล่ะ
อ่า อันนี้ปลาบู
ไม่ใช่
ไม่ใช่ปรากฏมั้ง
อันนี้ปลากดใช่ไหม
เอาเอาปลากดเอาปลากดมาด้วย
เที่ยว
เชิญนักท่องเที่ยวค่ะทางนี้ค่ะนักท่องเที่ยว
เอาเอาเอาน้ำปลาร้ามาเปล่า
จะตามเหรอ
อ่ะตำให้หน่อยตำให้หน่อย
เขาให้ตังค์
ให้ให้เขาตำได้ป่ะอ่าให้แม่ครัวเพชรตำน้ำปลาร้าให้หน่อยเอาน้ำปลาร้ามันนี้
พลาดเลย เออเฮ้ยมาแล้วค่ะ
เรามีน้ำปลาร้าของเรานะฮะ
น้ำปลาร้าแม่ทองนาคมาถึงนี่เลยโอ้โหอาละวาดถึงนี่เอาน้ำปลาร้าเอาเอานี่มากินกับส้มตำด้วยเหรอคะอ่าอ่าอ่าเขาสั่งปลาเขาเยอะอยู่ไม่เป็นไรหรอก
นี่มาถึงที่โอ้โหพี่สำลินนำเสนอ โอ้โหพี่สำลินเอามาเองเลยนะฮะ เอาเอาเอาเป็นผู้ช่วยเขาหน่อยเอา
โอ้คุณยาย ลุย
มานั่ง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 จะสั่งอะไรสั่ง
โอ้
สั่งมา
พี่ลานพี่ลานไม่มีเก้าอี้เหรอหมอตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
อ่ะไก่ย่างเอา
แต่นั้นปลาหลดนะ กินได้ไหมแม่มันเผ็ดไหมได้เนาะ
ดึงหน่อยลูกดึงหน่อย
อันนี้คือปลาหลดนะแม่นะ เป็นไง อร่อยไหมคะปลาหลด
มา
เอาทางนี้ก็แอบแกะเหมือนกัน
อ๋อเราก็ว่าทำไมปลามันตรงวะเนี่ย พอดึงออกมาปั๊บอ๋อเขามีไม้เสียบ ปลาหลดก็เลยตรงไม่งอนี่ไง
เป็นเทคนิคนะคะ
อ่าก็กินเข้าไปได้ครับพี่น้อง อืม มันกากหมูกับส้มตำมันเข้ากันนะกากหมูหนังไก่ กับส้มตำเด้อพี่น้อง อันนี้เราก็พกมานะฮะไม่ว่าไปไหนเราก็พกไปด้วย นี่ อันนั้นอะไรเพชร แคบหมู อ่า อืม อืม
เอออร่อยมากคุณยายทองนาคบอกว่าอร่อยมาก
โอ้โห เป็นไงคุณยาย
อร่อยจริง
อร่อยเพราะว่าอะไรน้ำปลาร้าตัวตัวเอง
แหม น้ำปลาร้ามันนัวมากเลย
<laughs> น้ำปลาร้าเรานี่ตำส้มตำที่ไหนก็อร่อยฮะ
แล้วพอเจอกับอ่ามะเขือเทศอย่างเงี้ยค่ะมันมันจะออกแบบว่ารสอมเปรี้ยวอมหวานอร่อยอร่อย
อืม
แคบหมู แม่ท้องนาค
อ่า
น้ำปลาแดกแม่ท้องนาค
อืมอ่า
ถ้ากันส้มตำหมดแล้วอ่ะ
มีคนขอส้มตำเพชร
พี่เพชรส้มตำอีกสักจานหน่อย
ไม่มีไม่มีเตี้ยไปตำเลย
ส้มตำต้องสั่งเพิ่มแล้วค่ะดูสิ อร่อยเกินพิกัด แต่อร่อยจริงๆนะ พี่เพชรตำอีกครกหนึ่งนะ ครกที่สามเอาเอาแบบไม่เผ็ดนะ
บอกแล้ว
แหมดูสูตรแม่ครัวเพชรนะคะเขาก็จะตำพริกแห้งและก็ตามด้วยน้ำตาล
แซ่บจริงเลย
นี่มะเขือเทศเล็กๆเนี่ยอร่อยมากเลยมันหวานเนาะ มันอร่อยมากเลยอ่ะ เขาเรียกมะเขือพวงมั้ย
ที่มันอร่อยส้มตำ
นั่นแหละนั่นแหละ
ส้มตำไม่อร่อย
นั่นแหละรุ่นนั้นแหละเอาเอาที่เมืองกาญไม่ค่อยมีใช่ไหมล่ะ
ปลาหล่นเนี่ย
เอาละน้ำละน้ำปลาร้า
อร่อยครับ
ประมาณสองทัพพีนิดๆก็ได้นะคะแล้วแต่ความเข้มข้นเลย ทำน้ำก่อนนะคะให้น้ำตาลละลายก่อน แล้วก็ให้มะเขือเทศลูกเล็กอ่ะมันแตก
ครับโอ้โถ
โอ้ จะไปเที่ยวโคราชอุ้ย
ขอบคุณครับหลวงพ่อแพรครับ
ใช่ครับผม ครับ
แล้วก็ให้เดินทางปลอดภัย
อิ่มแล้วไปต่อค่ะ next station
เอาขึ้นเลยครับลูกขึ้นเลยครับ
ไม่ได้หรอกคณะทัวร์เราปล่อยให้หิวเดี๋ยวหาว่าผู้นำทัวร์ไม่ดูแล อืม
โอ้กางเกงนะ
โอ้นี่แกล้งแกล้งกระเป๋าหน่อยด้วยสิดูสิหันมาดูหน่อยพี่สำลินนี่
อย่างนี้ครับ
สีเดียวกันหมดเลย นี่คุณรัชนี นี่นี่นี่ให้คุณรัชนีให้ดูคุณรัชนีโอ้โห
โอ้โห
ไม่ชอบถ่ายรูปนะฮะ อันนี้คนไม่ชอบถ่ายรูปครับคนไม่ชอบถ่ายรูปเลย
ผมไปไหนก็ต้องติด
อันนี้เป็นสีน้ำตาลส่วนคุณสำลินครับติดมากขนาดนี้เลยฮะ
ไหนก็ต้องติดไป
ติดน้ำปลาร้าขนาดนี้โอ้โ
ติดตลาด นั่นแหละ
ตามไปสามของเมื่อกี้
ห
อิ่มมากไหมคะ
โอ้ยสุดยอด
มากมาก
อร่อยครับ
แม่ล่ะคะ
อร่อย อร่อยมาก
ไม่อร่อยได้ยังไงคุณแม่คุณแม่กินส้มตำไปกี่กี่จานสามจาน สามจานครับ
เส้นมันดีมาเคลียร์เคลียร์หน่อย
โอ้ ที่มันอร่อยเพราะว่าเพชรชลาเขาเป็นคนตำไงใช้น้ำปลาร้าแม่ทองนาคไงเออ
เดอะมอลล์เหรอ ไหนเดอะมอลล์
เดอะ เดอะมอน ห้างอะไรนะพ่อ
ห้างเดอะมอลล์
เดอะมอลล์โคราช
ผมบ่รู้จักหรอก
เออจากว่าสมัยก่อนไม่เคยมี
เอาละค่ะถึงแล้ว
อ้าวสวัสดีครับ reception โรงแรม
อ้าวมีพนักงาน
reception โรงแรมมารออ้าวไม่ใช่หลานสาวหลานสาวน้องฟาง
สาวสวยมารอนะคะ
ผู้จัดการผู้จัดการ
อ่ะถึงที่พักแล้วนะคะ พาเข้าที่พักก่อนเลยนะคะเพราะว่าจะได้เข้าห้องน้ำห้องท่า
เชิญครับ นี่แหละครับตรงนี้จะเป็นที่พักคืนนี้นะพ่อใหญ่แสวง
เราจะพาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนอนที่พักที่เป็นโรงแรมเขาเขาไปนอนโรงแรมกันบ่อยไหม
ครับ ใช่ครับ เขาอาจจะไม่เคย
ไม่ค่อยนอน
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เขาไปนอนก็คือตอนที่เราพาไปเมืองเมืองสุรินทร์ เอ่อตอนที่เราพาไปเมืองสุรินทร์
อ๋อ นั่นก็เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดที่พ่อแม่เคยนอนใช่ไหมอืม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ครั้งนี้ก็เลยอยากจะพามานอนที่โรงแรมแต่ว่าจริงๆก็คืออยากจะพาเขามาย้อนรำลึกเขาเกิด
อืม
เขาเกิดต่างจังหวัดเขาเกิดแบบชนบทอะ
อืม
แต่ว่านี่มันคือเมืองโคราชเมืองที่มีประวัติศาสตร์ความเป็นมายาวนานตั้งแต่สมัย สมัยอยุธยานะครับไอ้นี่มันศิลปิน
อืม โอ้ย
ส่งยังแบด
โอ้ยน้องเดียวจัดเต็มมากเลยลูก
เซตยังบอยนี่ส่งยังแบดส่งยังแบด
ไม่เคยเห็นเดียวหล่อขนาดนี้มาก่อนเลย
โอ้โหดูรองเท้ารองเท้า
เดี๋ยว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 ขอดูหน่อย โอ
เฮ้ย้ร้องเพลงส่งยังแบดได้ป่ะ
ยกางเกงกางเกง
ไม่ได้
แต่ส่งยังแบดทำไมอุ้มตุ๊กตาวะเนี่ยฮะ
<laughs> พี่เดียว
โอ้ย
ร้อนไหม
ไม่ร้อนครับ
เอ
ไม่ร้อนใช่ไหมโอ้โห
อ นี่เขาเขามาแบบล็อกล็อกเขาเรียกอะไรแรปเปอร์แรปเปอร์
แรปเปอร์เอาเอาทางโน้น
ส่วนหลานชาย อะไรครับ
<laughs> ยังไงยังไงพี่ขุน
อันนี้ยังไงมันหนาวเหรอฮะ
ฮะ <laughs> สอง
มันหนาวเหรอครับ
ไม่หนาว
แล้วยังไงต้องไม่ใส่ทั้งหลายชั้น
ขี้เกียจถือ
โอ้ตาย
พี่ขุน
อันนี้ทรงอย่างอะไรฮะ
ตรงนั้นไม่รู้
อันนั้นทรงอย่างแบด อันนี้ทรงอะไรครับ ทรงวัยรุ่นทรงวัยรุ่น
ค่ะ อบอุ่นดี
ระวังรถลูกระวังรถ
อืม
ได้อีกไหม
พอแล้วค่ะ
ยายอยู่สองหนึ่งหนึ่งนะฮะ
อ่าห้องสองหนึ่งหนึ่ง
อ้าว อย่า ถอดรองเท้าด้วยเข้าลิฟต์อ่ะ ถอดรองเท้าก่อนเข้าลิฟต์อ่ะ
<laughs> อย่าไปเอา
เอา
แกล้งเขา
อ่าตอนนี้หาห้องยายไม่เจอฮะ หาห้องยายไม่เจอไม่รู้ว่าอยู่ห้องไหนอ้าว เออ
ฟัง
นะ
อ่ะ
จ๊ะ
เออยายอยู่ห้องไหนอะฟาง
สองหนึ่งหนึ่งค่ะ
เอาสองหนึ่งหนึ่ง
ก็ห้อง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 สุดท้ายฝั่งขวาสุดไงนะเมื่อกี้หนูบอกอะ
เรา โอ้ สองหนึ่งหนึ่งเราไปสองศูนย์หนึ่งไปเคาะห้องใครเขาก็ไม่รู้
โอเค
อ๋อใช่
อ๋ออยู่ในนี้เองไม่ได้ยินเสียงสวัสดีครับ
โอ้ เออ เออ
แล้วไม่ได้ยินเสียงป้าๆเขาพูดกันเหรอข้างนอกอ่ะเขาหากันไม่เจ้อ
โอ ย
วิ
หลานชายหลานชายหลานชาย
ใครครับ
น้องคุณครับเอาเอาฝากช่องหน่อยลูก
สวัสดีครับ
<laughs> น้องคุณครับ
น้องคุณตัวยาวมากเลยลูก
นี่ตัวสูงแล้วนะตัวสูงแล้วนะนี่
เป็นหนุ่มเลย
อ้าวที่เอาห้องไหนแล้วปะเนี่ยโอ้โอ้
อ๋อ ห้องนี้มันให้ต้องภาพนอนตัวเนี่ยแม่
อ้าวน้องภาพนอน เอาเอาห้องไม่มีแอร์อีก โอ้ยไม่ใหญ่ห้องนาคนี่ก็ได้
มัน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 แยกอยู่แล้วค่ะ
เออไม่มีแอร์ไม่มีแอร์ไม่มีแอร์
แล้วแม่เห็นเตียงยัง
จริง
เอาเดี๋ยวพ่อดีกว่า พ่อ
เอานอนนอนนอนห้อง
อ่ะลองนั่งดูดิ
นอนตรงไหน
นอนตรงไหนก็นอนได้
อ่าลองนั่งดูลองนั่งดูนั่งดู
นุ่มไหมพ่อ
อ่า
นุ่มไหม
นุ่มครับพูดว่า
เอาอย่าสายเร็ว มาอวยพรคู่บ่าวสาว พลังงาน
ไม่เท่ายอดทองกระบองยอดเพชรเด้อนักนิดเบาหน่อยอภัยกัน
เออ เออ
ผัวเมียนี่กูมึงจะได้หวา
มีลูก
เออ
มีแต่คำว่าข่อยและเจ้า หวานชื่นสู่มือเด้อ
เออ
มีไหว้ลูกด้วย
ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเด้อ ร่ำรวยร่ำรวย เจ้
ชอบไหมแม่
เลิศเรามีสองห้อง
เออเลิศมากเลยอ่ะ โอ้โหฟางนี่เห็นไหมผู้จัดการผู้จัดการ
ใครเป็นคนเลือกเนี่ยฮะ
ผู้จัดการฟางไง